สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บตี๋ตี๋ครับ
ป๋อครับ
อ่าวันนี้เป็นไงบ้างคะมาร่วมงานกับดรแอลลี่เนาะ
โห
โอ้ยวันนี้คือเอาจริงสนุกมากๆเลยเพราะว่า
ใช
ก็คือมีทั้งกิจกรรมกับพี่ๆแฟนคลับมีทั้งทำของ
่ ครับผม
DIY ด้วยอืม
ครับใช่
ทำอะไรกันบ้างวันนี้
วันนี้ทำที่ใส่การ์ดครับเป็นที่ใส่การ์ดอะคริลิก
วันนี้ ใช่
แล้วก็ทำสร้อยข้อมือร้อยลูกปัดครับ
เป็นแบบร้อย ร้อยใช่
เป็นไงบ้างมาเจอแฟนๆช่วงนี้เจอแฟนๆบ่อยเลยเนาะ
อ๋อใช่ครับก็ช่วงนี้ก็เจอ่เรื่อยๆเลยครับก็รู้สึกว่าดีใจครับที่ได้เจอทุกคนแบบรู้สึกว่าได้
อ๋อ ใช ใช่
energy ดีๆกลับไปด้วย
ใช่ รู้สึกแบบอบอุ่นทุกครั้งที่ได้เจอพี่
ใช่
นอกจากเจอแฟนๆแล้วเราสองคนก็เจอกันตลอดด้วย
ๆ ใช่
ใช่
ครับ ใช่
ครับ
ครับ
เป็นไงบ้างเจอกันทุกวัน
อ่า
เจอทุกวันเป็นไงบ้าง
ก็ เจอทุกวัน
เออเจอกันทุกวันเลย
ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะ
หมายถึงพี่ปอ
อุ้ย
หมายถึง
หมายถึง
รวมถึงแฟนๆ
หมายถึงแฟน
อ่า
ด้วย ใช่
ก็เรียกว่าอยากมีกิจกรรมเจอกับแฟนๆอีกบ่อย
ใช่ครับมันเป็นแบบสิ่งที่ดี
ใช่ครับชอบครับ
ๆชอบอะไร
อ๋อชอบเจอแฟนๆครับ
อ๋อชอบเจอแฟนๆตกใจหมดเลยอ่าโอเคอ่ะถามผลงานของเราหน่อยดีกว่า
<laughs> เออ ครับ
เป็นไงบ้างตั้งแต่ประกาศไปแล้วว่าดวงมาแน่นอน
อุ้ย
อืม
ก็คือตอนนี้เรากำลังเวิร์กช็อปกันอยู่
อ่า
อ่า
เป็นแบบปูพื้นฐานปูพื้นฐาน
อ่ะ
ใช่ครับ
อ่า
เพื่อจะ
พี่กลัวพี่ลอก
<laughs> ครับ แต่ เอาจริงเอาจริงถ้าพูดความรู้สึกก่อนเปิดกล้องเนี่ยยังไม่บวงสรวงอะนะ แต่ว่าก่อนเปิดกล้องเนี่ยคือ ตอนนี้รู้สึกตื่นเต้นแหละ
อ่าเขาบ่อกทำลายอะไรอะไรมาบ้างยังว่าแบบว่าเอ้ยเดี๋ยวเวิร์กช็อปแล้วจะหนึ่งสองสามสี่ใด
ใช อ่า
ก็ เออบอกไทม์ไลน์ไปหรือยังก็
อันนี้ก็ต้อง ยังน่าจะยังไม่ได้บอกก็ต้องรอดูว่าค่ายจะแจ้ง
ใช่
ๆอ่
คร่าว
ยังไงใช่ฮะ
าแต่ปีนี้ได้ดูแน่นอน
ใช่ครับ เอ้ยแต่ปีนี้เปิดกล้อง
ๆปีนี้เปิดกล้องแน่นอน
อ๋อเปิดกล้องเอ้า
แน่นอน
ใช่ครับ
ไม่ได้ดูปีนี้เหรอ
อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อันนี้ยังไม่แน่ใจอันนี้ยังไม่แน่ใจ
เออแต่ว่าคนเริ่มเอาแบบ pilot เริ่มเอานิยายมาแบบกันแล้วนะว่าแบบโอ้ยเขาหล่อมาก
โอ
อ๋อ้อ่าใช่ไหมเห็นอยู่เหมือนกันเราก็ตามส่องอยู่ตลอดอืม
ย จริงๆ จริงๆเราเห็นแล้ว จริงๆเห็นก็แบบดีใจนะที่แบบคนแบบไปดูนิยายตามไปอ่านนิยายตาม หลังจากที่แบบคนเขียนนิยายเขาก็นิยายเขาดีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วพอเราไปได้เล่นเรื่องนิยายเรื่องนี้
อืมใช่ครับ
แล้วพอคนก็ไปตามเพิ่มอีกเราก็แบบดีใจใช่
อืมใช่เราก็ตื่นเต้นมากเลยครับสำหรับการรออ่านบทอืม
อืม
มันเป็น feel แบบความแบบน่ารักน่ารักให้เขาบอกว่ามันจะได้เห็นแบบมุมของเราสองคนแบบว่าความน่ารักมากขึ้น
ออกมาเรื่อยๆอ่
อ่า
อ่า
า
ใช่ครับ
ก็ต้องรอติดตามเลยแต่ก็ก่อน
ใช่ไหม เห็นแฟนๆตัดมาหนึ่งสองสาม
อ่าจริงฮะแต่ว่าต้องขอบคุณก่อนอื่นเลยคือต้องแบบขอบคุณพี่ๆแฟนๆที่แบบเขา
อืม ไม่ใช่
คอยให้กำลังใจด้วยแล้วก็คอยแบบ ไป ตามอ่านนิยายมากขึ้นอะไรแบบนี้ใช่ติด่ตามเรื่องราวอะไรแบบนี้
อ๋อใช ผมก็เห็นทั้งแบบทั้งแฟนนิยายก็มาดูเรามากขึ้นแล้วก็แฟน่ๆของพวกเราก็ไปอ่านนิยายเหมือนกันอืม
ใช
เออ
ก็ต้องขอบคุณนะ
ครับก็ดีใจมากๆเลย ขอบคุณมากๆนะครับ
อ่า
ก็คือพวกเราก็รอดูบทแล้วว่าของจริงของจริงจะเป็นยังไงอืม
อืมใช่
เราจะกดดันไหมเราจะกดดันไหมด้วยความแบบว่าพอแบบ pilot ออกไปแล้วมันดีแล้วคนแบบชอบมากแล้วมารอดูอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยกดดันไหม
แบบเริ่มตกคนนอกด้อมมาได้เยอะๆด้วย
อืม
ก็คงกดดันนะเพราะว่า แต่ว่าเดาว่าแบบเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดเพื่อให้มันดีขึ้นกว่าเดิมใช่
ใช่ครับ อืมเราก็จะตั้งใจทำเวิร์กช็อปให้ดีๆเนาะ
แล้วแบบ ใช่
อืม
ก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดนะ
ใช่ครับ
อืมมีกังวลเรื่องอะไรบ้างไหมคะ
กังวลเรื่องอะไรบ้างไหมตอนนี้ยังนะครับ
ตอนนี้ยัง
แค่รู้สึกว่าอยากทำให้ดีเฉย
ใช่
อ่า
ๆใช่ครับ
ใช่
แต่จะไม่มีโปรเจกต์อะไรมาแทรกก่อนใช่ไหมหมายความว่าแบบเพลงเพลิงอะไรพวกนี้
อันนี้ไม่แน่ใจเลยฮะแต่ว่าเหมือนจะ
ใช่ครับ
เมื่อไหร่ตีจะแน่ใจให้พี่สักที
ไม่มีนะ คือจริงๆว่ามันแบบติว่ามัน
อันนี้
คือตอนนี้ยังไม่ได้
เราอยากทำไหม
ฮะ
เราอยากทำเพราะเราขึ้นเวทีบ่อยนะพี่เห็นเราเต้นบ่อยมากเลย
ไม่หมายถึงทำอะไรเหรอครับ
แบบร้องเพลง
ร้องเพลงเต้นถามว่า
อ๋อร้องเพลงร้องที่จริงร้องเพลงเราก็ได้ร้องเพลงตามอีเวนต์อะไรอย่างนี้อยู่
ใช่
ใช่
แล้วไง
แต่ถามว่าอยากทำก็อยากทำครับแต่ว่า
เอออะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่
ใช่
มันต้องขึ้นอยู่กับเบื้องบนเอาจริงๆใน
เบื้องบน <laughs> ใครใครเบื้องบน
อยู่ที่พี่อชครับที่พี่อช
อช โอ้ยยอดพี่นึกไม่ออกเลยใคร
ใช่แต่ว่าคือตอนนี้เนี่ยเอาจริงๆเหมือนที่พูดไปคือตอนนี้คน ที่เริ่มโปรเจกต์แล้วอะที่ประกาศเงาคือตอนนี้มีอยู่แค่2คน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่เอาพี่แมวมุกเดิม
อ้าวอันนี้คือ
<laughs>
แมวมุกเดิม
พูดจริงๆคือ
อุ้ย
ผู้ดำเนินการมีแค่พี่ออฟพี่ก้าอุ้ยพี่อชพี่กอไก่ครับ
เออแต่ว่าก็ที่จริงเราก็รู้ member มาอีกคนหนึ่ง
ใครเอ่ย
ตัวย่อ NK
อ่า
เนี่ยเหรอแถวนี้
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
แถวนี้แถวนี้
บอยแบนด์เนาะ
ใช่
ใช่ครับ
<laughs> คือเอาจริงๆก็ต้อง
บอยแบนด์เนาะ
เอาจริงๆทุกคนต้องรอติดตามเลยว่าเนี่ยมีใครบ้างแต่ว่าคือพวกเราสองคนไม่รู้จริงๆเนาะ
เรายังไม่รู้เรายังไม่รู้เพราะว่า แบบ
เอาเป็นว่าพี่จะถามทุกครั้งที่เจอจนกว่าเราจะรู้
อ่าได้
ดีไหม
อ๋อโอเคครับ
เลยครับ
เออ ตอนนี้ยัง
ตอนนี้ไม่รู้
ตอนนี้ยังไม่รู้
ไม่รู้ตอนนี้ยังไม่รู้
เหมือนกัน
แต่ว่าถ้ารู้แล้วเนี่ยทุกคนน่าจะช็อกอยู่
จริงเพราะว่าเมม
จริงอันนี้แอบ spoil เลย
คือ member อะ
นี่ขนาดเราไม่รู้นะเราช็อกเลย
อ๋อคือเราไม่รู้ว่ามีใครบ้างแต่ว่าเราได้ยินมาเหมือนกันแบบมีคนบอกมาอีกทีว่า member อะก็คือ รู้แล้วจะตกใจมากเลย
ตกใจเลยแบบไม่มีใครคาดคิด
ไม่คือเอางี้ดิ
ใช่ครับ
คือเอางี้ดีกว่าตีจะบอกเลยว่าคือเรื่องเนี่ย เราไม่ได้คำเราไม่ได้รู้จักใครเลย
อืม
แต่คือมันเป็นเหมือนแบบคนในค่ายเขาก็เดากันเอาเองว่าจะเป็นใครซึ่ง
อ่า
ใช่
เจ้าตัวอาจจะรู้แล้วทุกวันนี้
เราเดาถ้าไม่ใช่อชกนก เราคิดว่า ใคร
มันมีความเป็นไปได้หลายคนเลยนะ
เออ
เออ
เช่น
อย่างเช่นยกตัวอย่างอย่างเช่น gen 3นะก็แบบ
เออเป็นสาว
พี่ First ที่เพิ่งออกเพลงไปนะครับก็ทุกคนก็ติดตามด้วยนะครับ First Love ครับไปฟังกันได้เลยฮะนี่ก็เป็นไปได้
เขาอันนั้นเขาจองแล้วเขาบอกเขาดูโอแน่นอนหาดน้อยเขาบอก
เอ้า
อ๋อ
หาดน้อยเขาไม่เอาเขาคือดูโอ
อันเนี้ยเขาอาจจะเป็นสับขาหลอกของพี่เฟิร์ส
เออสอบขาหลอก
เออ ใช่ครับ
แล้วก็อีก2คนที่เป็นไปได้คือพี่ก้องพี่โท
เอ๊ะ
พี่ก้องพี่โทนี่
เนี่ยเขาก็
เขาฟิตนะเขาซุ่มเรียนเต้นน
ซุ่มซ้อมเรียนเต้นอยู่นะ
จริงเหรอ
ะ
ใช่ครับ
อุ้ยเขาอาจจะเปิดตัวมาแบบ
เออทุกคนอาจจะไม่
อุ้ยนี่ไงครบแล้วพอดีเลย
อุ๊ย
อชกนกฟวแล้วก็ก
กันพี่รู้แล้วล่ะกกนคืออะไร
ทม
กทม
กทม
ทมก ทมก
อุ้ย
กทม
ทมก
ถึงคุณทมฮะ
อ่า
กทม
อ่า
อ่า
อุ้ย
โอเคพี่รู้แล้วล่ะว่าทุกคนที่พูดออกมาเนี่ยก็คือตัดออกได้เลย
อ้าว
แน่นอน
จริงๆจริงๆเอาติว่าอันนี้คือไม่ได้แบบนอกเรื่องเลยนะแต่ว่าติว่าจริงๆอาจจะมีแค่3คน
แต่ตินอกเรื่องอยู่ลูก <laughs> ไม่ได้อย่างนั้นตินอกเรื่องอยู่
อาจจะจริงๆอาจจะมีแค่3คนเพราะว่าเงาอ่ะคือ วางซ้อน2อันเนี่ยครับ
อ่าอุ้ยเธอ
ใช่คือมันอาจจะมีแค่3คน
หนึ่งคนเท่ากับสองคนเลยเหรอ
เป็นการสับขาหลอกไง
มันเป็นแบบการแบบ เป็นแสงสะท้อนเฉยๆอะ
อ่า
เพราะว่าวัน
ใช่ครับ
line up วันนั้นถ้าจำไม่ผิดพี่ออปชั่นไม่ได้บอกจำนวนว่ามีกี่คน
อ่าให้เงามาเดาเอา
แค่ขึ้นเงาเฉยๆ
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะ
จริง
มันเป็นการตลาดของดมด
อันนี้ตัวย่อเยอะมากเออ
<laughs>
อ่าตอตอกับปอปอว่ายังไงต่อ
อะไรนะครับ
ตอตอกับปอปอ
พอต่อปอ
ต่อต่อปอปอ
ไม่คือจริงๆแล้วอ่ะด้วยความที่พี่ป๋ออะเขาเป็นแบบ เขา
บอยกรุ๊ป
เออมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นแบบเหมือนเป็นความฝันเป็นความที่เขาชื่นชอบด้วยเราแบบจะ
เป็นบอยกรุ๊ปมาก่อน อ๋อ
ไปด้วยกันกับเขาเดินทางเดียวไปด้วยกันหรือเปล่า
ก็ถ้า <laughs> ก็ถ้ามีโอกาสก็เดินทางไปด้วยกันได้ครับแต่ก็คือก็แต่ถ้าเขาไปคนเดียวเราก็สนับสนุนแหละหมายถึงว่าไปทางบอยแบนด์เราก็ไม่รู้อันนี้คือไม่รู้จริงๆไง
เออแต่เรา
เออ
อืม
ชอบไหมเราชอบไหมเวลาเราได้ขึ้น
แล้ว
stage กับเขาอ่ะ
แต่ถ้าเวลา stage คู่มาแหละคือชอบมากเลย
เออเพราะว่าเราเห็นตีแบบมีความสุขอยู่หรือว่ามีความสุขที่ได้ขึ้น
ใช่
stage หรือว่าได้ทำกับพี่ป๋อ
ทั้งสองอย่าง เออ
เดี๋ยวนี้เขาไม่มีเขินนะ เดี๋ยวนี้เขาเริ่มชิน
<laughs> ไม่หมายถึงว่า มันก็มีความสุขที่แบบว่าได้
อืม
ได้เต้นกับพี่แล้วก็ได้โชว์ความสามารถให้พี่ๆแฟนๆใช่
อืมป๋อเป็นไงบ้างคะ ความ
ขึ้น
สุขของเขาที่เขาแบบว่าได้แบบว่า express ออกมาบนเวที
อุ้ย ชอบมากเลย ชอบตีเวลา perform มากเลยเวลา อย่างตอน fan meet กี่หมื่นฟ้า
อืมอืม
พี่ชอบโชว์เดี่ยวตีด้วยเหมือนกัน
เออใช่เขาบอกอยู่เขาบอกอยู่
อ่า โชว์อะไรมานะคะโชว์อะไรติ
ตอนนั้น โชว์เพลงคุยแก้เหงาของ
คุยแก้เหงา
Atlas ครับ
อุ้ยยากมาก
อืม
เลือกเพลง ATLAS มา ATLAS เขาเต้นกันแบบ
ใช่แต่คือตอนนั้นเอาจริงๆตอนก็แอบกดดันเพราะว่าเขาเต้นเก่งไงแล้วเราไปเอาเพลงเขามาใช้
เออ ซ้อมนานไหมซ้อมนานไหม
อุ้ยนานอยู่นะ
กำลังจะตอบเลย <laughs> กำลังตอบว่า
เออซ้อมนานหมายถึงว่ามีระยะเวลาในการซ้อมที่แบบค่ายให้เวลาไปซ้อมเนี่ยเยอะอยู่ครับเยอะ
อ่าถ้าให้เวลาเยอะแล้วเราซ้อมเยอะ
อืม
เราซ้อมเยอะเราซ้อมเยอะเพราะ
เออ
ใช่
เราก็ต้องแบ่งหน้าที่ไปซ้อมด้วยเออ
อืมแล้วก็ทำงานด้วยแต่ชอบนะ
ทำงานด้วยฮะ
เออชอบยังไงไหนเล่า
ชอบ
เออชอบเหมือนกัน
<laughs> ไม่
ไม่
ชอบเพลง
ไม่
ชอบชอบเพลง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 
เออ
ไม่ไม่
เป็นตัวแทนหน่อยสิไหนที่พอเมื่อกี้ที่เขาพูดว่าชอบฟุก ถ้าเป็นผีในห้องเราต้องทำท่ายังไงนะ
โอ้
นะผีในห้องเหรอ
เออเราต้องทำท่าไง
ไม่ หมายถึงว่าชอบเพลงเดียวเหมือนกันไง
ชอบเพลงชอบเพลงเดียวเหมือนกัน
เออ
ไม่พี่รู้สึกว่ามันแบบมันกลมมันแบบมันพอดีอ่ะ
เออนี่ก็ชอบเพลงเดี่ยวพี่ป๋อมงั้น
กับตีอืม
<laughs> อะไร เขาเป็นอะไร
หลาย เด็กมันร้ายเด็กมันร้าย
เออ ชอบเพลงเดี่ยวพี่ป๋อมกันเลย
ของพี่ป๋อร้องอะไรนะคะ
<coughs> เพลง
Talking to the Moon ครับ
อ่า
อ่า
ไหนบอกเขาไปดิว่าร้องยากหรือเปล่า
อุ้ย เอาจริงเป็นเพลงสากลแรกเลยที่บอร์ดขึ้นเวทีคนเดียว
เฮ้ย
ใช่
ถือว่า ใช้ได้ถือว่าเก่งเลย
เป็นการ ลองอะไรใหม่ๆ
อ่าฮะเอออะไรใหม่
ใช่ครับ
อ๋อ อะไรอ่ะ
ๆไม่แล้วป๋อเคยชมน้องยังว่าคือแบบว่าบอกว่าชอบแบบโชว์เดี่ยวเขา
โอเป็นอะไร
เฮ้ยผมชม
อะไร
เออใช่เขาชมตลอดเขาบอกอุ้ยแบบอย่างเช่นรอบ
ตลอดครับ
run through แล้วแบบเราก็ขึ้นไปก่อนใช่ไหมอ๋ออุ้ยเมื่อกี้ดีนะแบบพี่ว่าดีเลย
อ่า
อืมใช่
แล้วถ้าพอของพี่ป๋อล่ะ
ฮะแต่เขาไม่
ฟังไปกี่รอบแล้ว
คือเอาจริงๆเรามันก็ไม่ค่อยชมเขาตอนเขาเข้า run through อะแต่คือแค่บอกว่าพี่ป๋อทำได้
อืม
กำลังใจเฉย
อืมใช่ใช่ครับ
อ่าให้กำลังใจ
ๆแล้ว part เพลงคู่ล่ะ
part เพลงคู่โหเอาจริงอันนี้ก็
part เพลงคู่เอาจริงๆอันนี้แบบพูดจากใจจริงเลยฮะคือแบบว่าตอนวันแรกสองวันแรกที่รับท่าคือตีแบบ อย่างนี้เลย ตีแบบโอ้ยทำไมท่าเต้นแบบเยอะมากทำไมแบบอย่างงู้นอย่างนี้อย่างเงี้ยคือแบบมันอาจจะเกินกำลังเราไปหรือเปล่าตอนแรกคิดแต่แบบว่าคิดไปคิดมา เฮ้ย อ๋อ5 3 2 1ครับก็เอาจริงๆเพลงคู่ก็ถ้าเต้นก็ยากอยู่
ใช
ใช่แต่พอซ้อมไปสักพักก็เต้นได้อะ
่ อืม
ใช่
มีหลายๆคนชมว่าคือแบบเหมือนตีแบบ เก่งขึ้น
อุ้ย
หมายถึงว่าให้สัมภาษณ์หรืออะไรเงี้ยพูดอะไรพวกนี้เก่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้ feedback บ้างไหม
โอ้ยจริง
คือจากแต่ก่อนที่เป็นแบบเด็กที่อายเวลาเรียกปุ๊บก็จะแบบไม่พูดอะไรเงี้ยเออรู้ใช่ป่ะ
ฮะ ครับ
เออ
รู้ฮะไม่แต่ตอนแรกๆคือกลัวไงคือกลัวแบบพูด
รู้ใช่ไหม กลัวอะไรกลัวพี่เหรอ
กู กลัวพูดผิดกลัวพูดผิดใช่
อ่า
แต่ว่าตอนนี้คือเราต้องกล้าพูดแหละเพราะว่า
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราอยู่กับพี่ป๋อสองคนคือเมื่อก่อนออกงานทีก็จะมีประมาณ9คน
อ่ะ
อือฮึ
ก็แบบช่วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมออกกับพี่ๆ gen 3แต่ว่าตอนเนี้ยทุกคนก็เริ่มแบบมี partner เป็นของตัวเองแล้วใช่
partner เหลือเรา
แล้วพอเรามีพี่ป๋อปุ๊บเราต้องแบบ ช่วยกันสองคนอ่า
อ่าใช่
ใช่เพราะว่าเราก็ถือว่าพูดน้อยกันทั้งคู่
ใช
โอ้ใช่ครับ
่ ใช่
แต่เดี๋ยวนี้คือติเขาเก่งนะ
เฮ้ยจริงครับเพราะว่ารู้สึกว่าตีพูดเก่งขึ้นเยอะเลย
อ๋อ
เออ
<laughs>
ใช่ไหม
พูดเก่งเนี่ยคือ
อุ๊ย
พูดเก่งเนี่ยคือได้เนื้อหาเลยเหรอหรือว่าได้
ได้ได้ตีได้ได้อยู่
อย่างอื่นอ๋อได้อะได้ได้
ได้ได้อยู่แต่ว่าเขาก็แบบว่ามีแบบเขาก็งองแงเก่งเนาะ คือเวลาเขาว่างองแงเขางองแงกับแค่ปอกคนเดียวปะ
โอ้อันนี้ไม่รู้แล้ว
เขางองแงไหมเวลาอยู่กันสองคนงองแงไหมพี่ป๋อ งแงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้าง
มีบ้างมีบ้างมีบ้าง
แต่เวลาถ้าไม่มีพี่ป๋อนี่งองแงกว่าปะ
เออ ก็ไม่เรียกงอแงเรียกขี้อ้อนดีกว่า
เอ้
เฮ้ย
ใช่ไหม
ย
ไม่ไม่ <laughs> ก็ไม่ได้งอแงคืออยากเล่นกับคนรอบตัว
อ๋อ
อ่า
คือตี อะไม่ชอบแบบบรรยากาศที่แบบทุกคนมัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์แล้วแบบเงียบๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
เงียบๆใช่ไหม ใช่อยู่
ก็เลยแบบอยู่ๆก็มีเสียงขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่
เออ
ใช่
ปอพี่ปอเรียกเรียกเรียก
บางทีก็แบบว่า
อุ้ยอันนี้ไม่ใช่ยกตัวอย่างนะอันนี้คืออันนี้จริงๆ
ทำ ตลอดเออมันคือเสียงอะไร
ใช่ครับ มันคือเสียงนั้นแหละ
เออมันคือเสียงอะไร
ไม่รู้อะ มันคือแบบมันเหงาอะครับ มันเหงา
ก็คือเราอยากเป็นแมว
ก็เลยแบบพูดขึ้นมาบางทีก็เป็นเสียงอะไรไม่รู้เลยว่าบางคนก็จะแบบหันมาปุ๊บทำเสียงทำไมอ่ะเอ๊ะ
<laughs>
พอเขารับ action เราเสร็จปุ๊บอะเรา reaction กลับเลยปุ๊บอ้าว สวัสดีครับแล้วก็ไปเล่น แบบนี้เลย
เออเรียกว่ายังไงนะ
ครับ
เออพี่หมอว่าไงใช่ไหมอยู่ๆน้องก็คือแบบ
ใช่ครับ
เสียงงองแงงเขาเรียกอะไรนะอ้อน
เออ
อันนี้คืออ้อนเหรอเวลาอันนี้คืออ้อนป่ะติเวลา เงียบๆอยู่
<laughs> มันไม่ได้ว่า
อันนี้คือเราอยากจะอ้อนใช่ไหมอันนี้อยาก
คือเราอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
อ่า
อ๋อใช่แต่ว่าติก็จะเป็นอย่างนี้บ่อยครับอืม
เออ
หมายถึงว่าอ้อนบ่อย เพราะเมื่อกี้เขาบอกเราก็ตอนแรกพี่คิดว่าเป็นการงองแงงงองแงแต่จริงๆคือมันคือวิธีที่เขาอ้อน
อ๋ออันนี้คืออ้อนใช่ไหม
เออมันคืออยากให้สนใจ
อ๋อ
ไงเออ
อื ม
แล้วทำตาจะเศร้าเลย
เออ
ใช่ ครับ
เออแล้วได้ผลไหม
ฮะ
เวลาเราอ้อนอย่างเงี้ยได้ผลไหมอยากให้สนใจ
ได้ผล ได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง
อ่ามีอะไรที่แบบไม่ได้ผลบ้างคือพี่ป๋ออาจจะไม่รู้ไง
ใช่เขาก็คิดว่าเราทำเล่นเนี่ย
แต่จริงๆแล้วเราจริง
ใช่จริงก็ทำจริง
เรา
โอ้ย
คือตั้งใจทำคือแมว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 แต่คือมันขึ้นมาเองอ่ะคือหมายถึงว่าแบบ เวลาอยากทำก็ทำ
แล้ว react ที่เราอยากให้เขาเป็นอ่ะแบบเราอยากอ้อนเขาด้วยวิธีการอย่างเงี้ยแง่ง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 มาแล้วเราอยากให้เขาทำอะไร
ไม่ใช่แต่คือติคือเป็นการบอกสัญญาณว่าเราจะเข้าไปเล่นด้วยแหละ
อ่า
อ๋อ
สัญญาณก่อน
แบบเตรียมพร้อมนะ
คือเตรียมพร้อมแล้วเป็น energy ที่แบบเริ่มแล้ว
นี่เป็น นี่ตีหรือแมว
ฮะ ตีครับตีตีเองฮะ
อ๋อมีแบบให้สัญญาณก่อนด้วยว่า
ใช่
เสียงนี้มาฉันกำลังจะเข้าไปอ้อนเธอนะ
คือ ใช่อันนี้คืออาจจะเป็นแบบ อาจจะไม่ใช่แค่พี่ป๋อแต่ว่าทุกคนรอบตัวต้องเตรียมตัวละ คือเพราะว่าตื่นแล้วเลยเริ่มแล้ว
อ๋อใช่แต่ ถ้าโหมดยังไม่ตื่นก็จะแบบ ก็จะ act กว่าหน่อย
อืม
act แบบ
เออ ก็เป็นปกติหรือเปล่า
แต่เขาอ้อนคุณบ่อยมากเลยนะ
อุ๊ยแบบ
ทุกทางเลยนะถ้าอันนี้คือการอ้อนเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
ใช่ไหม
บ่อยบ่อยอยู่อะบ่อยอยู่อะ
ได้ผลนะแสดงว่าพี่บอกเขารู้นะว่านี่คือสิ่งที่คุณกำลังอ้อนอยู่
ตีเป็นอะไร
ฮะ
ใช่ไหมเหมือนเวลาไม่ถ้าอย่างนี้แสดงว่าเวลาแบบไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ครับ
ไม่ได้อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยก็จะต้องมีการส่งสัญญาณไปบอกเขาอะไรเงี้ยใช่ไหมเหมือนตอน
ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกัน
ที่ต้องคอไปหาตอนสงกรานต์ก็เหมือนกันใช่ไหมหรือยังไง
อ่า
อ๋อ
เออใช่ไหม
อันนี้บอกคอไปใช่ครับ
ใช่เหมือนกัน
ฮะ
อยู่ๆวันนั้นอ่ะเตี๋ยอาบน้ำอะไรเสร็จเพราะว่าวันนั้นเตี๋ยไปกินข้าวตอนเย็นแล้วเตี๋ยก็แบบ กำลังแบบอาบน้ำแต่งตัวอะไรเสร็จเนี่ย
อืม
ก็กำลังวางโทรศัพท์อยู่ๆพี่ป๋อโทรมา แล้วก็หัวเราะฮ่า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 เตี๋ยก็ พี่ป๋อเป็นไรอ่ะ แล้วก็แบบผมแบบไม่ได้เซตอะเป็นแบบลุคแบบ natural อะแบบ จุ๊บจุ๊บจุ๊บเขาก็เสยผมแล้วเขาไปไม่ดี
ดีไหมดีไหมดีไหม
เขาก็เสยผมแล้วเขาไปแล้วเขาก็พูดว่าไม่มีอะไรโทรหาเฉยๆแบบจะถามว่าสงกรานต์เล่นไหนอยู่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเราก็อ๋อก็ว่าโทรมาเบียดเลยโทรมาแล้วหัวเราะกันอันดับแรกโทรมา
กบเกลื่อนใช่ไหมพี่บอกแบบว่ารู้สึกผิดใช่ไหมที่ทิ้งเขาไว้คนเดียวใช่ไหม
เออ โทร โทรวิดีโอคอลมา แล้ว
อ่า feel นั้นความรู้สึกตอนนั้นคือมันยังไงอยู่ๆถึงโทรหาน้อง
ไม่ มา อ๋อคือแบบผมแบบก็ไป ต่างจังหวัดกับครอบครัวครับเออแล้วก็
อ่า กลับไปหายาย
ใช่แล้วก็ตีก็อยู่กรุงเทพ
ใช่อยู่กรุงเทพ
นอนดูหนังเลย
แต่บอกไว้แล้วใช่ไหมบอกไว้ก่อนแล้วว่าสงกรานต์นี้ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะอะไรเงี้ยจะ
นอน
อ๋อใช่
กลับไป
ใช่ใช่ใช่
ครับตีดูใช่แล้วก็คือเห็น
ก็รายงานแหละ ต่อลูกต่อ
เห็นตีแบบ เวอร์ชั่นแบบ ตอนนั้นตีดูเด็กมากเลยอะเด็กแบบเหมือนเด็กมัธยมอ่ะ
ไม่มันเป็นเพิ่งตัดผมหรือเปล่า
อ๋อเออใช่ใช่
หมายถึงว่าแบบตัดผม
แล้วก็
ช่วงนั้นพอดี
ตีก็บอกว่า ตอนแรกพี่แคปก่อนเลยยังไม่ได้บอกตีแล้วตีก็ค่อยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยแคปแล้วตีไปทาครีมทานู่นนี่นะ
อ่า อ๋อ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 เดี๋ยวไปทากันแดดทาอะไร
อ่
อ๋อใช่ใช่ใช่
เงี้ย
า เออไม่แล้ว
ฮะ
ก็
ตอนเย็นนี่นะต้องอาบน้ำตอนเย็นกันแดด
ใช่เพราะว่าแบบแสงแดดมันแรงไง
ต้องกินดรเอลลี่ที่
ใช่ กำลังจะเข้าเลยว่าอย่าลืมนะครับ
เออ
อ๋อใช่ครับ
คือ เราทากันแดดแล้วมันมี
ดื่มได้ด้วยนะ
อีกผลิตภัณฑ์หนึ่งคือ ดรลีสันคือกรอกใส่ปากได้เลยใช
กรอกใส่ปากได้เลยได้ทั้งภายนอกทั้งภายในเลย
่ ใช
อ่
่
เออ
าอ่ะแล้วตอน
ทุกคนก็อย่าลืม
โอเคอ่ะแล้วยังไงต่อ
แล้วก็อ๋อ
โฆษณา
เออแล้วก็บางรูปคือพี่ก็เลือก รูปที่แบบครีมไม่เลอะหน้า
อ่า
เพราะอันอื่นก็เลอะหน้าบ้างเลอะผมบ้างอะไรไอ้
เหรอ
ครีม
5 ขวบก็ไมา
เออ มันก็ ใช่ครับว่ากลัวเราเหงาหรือเปล่า
แล้วแคปทำไมคะ แคปรูปไว้ทำไม
เออ
อ๋อเออ
อ่ะ
เออแคปไปให้แชร์ให้คนอื่นดูครับเพราะว่าผมก็ตอนนั้นก็ลงใน X ไป
ใช
เอ่อ
แคปไว้กี่รูปลงหนึ่งรูปเนี่ย
ประมาณห้ามั้งครับ
โอ้โห ใช่แล้วก็หลังจากวันนั้นก็ไป รดน้ำดำหัวพี่อช ว่าแต่ว่าคืออันเนี้ยคือนัดกันไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
อืม
<laughs> อ่าใช่
แต่ว่าตอนแรกไม่คิดว่าจะทันเพราะว่าพี่บอกว่าเออแบบพี่บอกอาจจะกลับต่างจังหวัดวันไหนไม่รู้เดี๋ยวทักไปอีกทีหนึ่งเลย
ใช่ใช่
เออ
ประมาณนั้นเลย
ครับ
อ่า คือเราก็แค่อยากจะแบบเหมือนโทรไปถามอะไรเงี้ยกลัวเขาเหงา
อ่า
ใช่ครับ
สงกรานต์ไม่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่
สารทุกข์สุขดิบ
ทักทายปีใหม่
ถ้าเขาไปเที่ยวกับแก๊งๆอันนั้นอาจจะ บินกลับมาเลย
อ๋อ
อาจจะกลับมาเลย
อาจจะขับรถกลับมาเลย
กลับมาเลย
โอ้โห
เออแน่นอน
ใช่
แต่ว่าคือผมกับตีอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้ชอบเล่นน้ำกันทั้งคู่เลยคนอยู่แล้ว
ทุกคนทุกคู่พูดแบบนี้หมดเลยนะว่า
ไม่
เอาเหรอครับ
ก่อนสงกรานต์ครั้งเนี้ยคือไม่ชอบออกไปเล่นน้ำ
คือ อ่าคือเอาจริงๆแล้วด้วยความที่ตอนเด็กเราเคยเล่นตอนมัธยมต้นเนาะแล้วแบบพอด้วยสถานการณ์โควิดตอนนั้นแบบมสามมสี่มห้ามหกอะไรเงี้ยมันไม่ได้เล่นแบบ มันไม่ได้เล่นแบบนานมากครับก็เลยแบบว่ารู้สึกว่าเอ้ยมันก็ เราไม่ได้เล่นนานแล้วแล้วเราก็เลยรู้สึกเราชินกับเทศกาลนี้ใช่แล้วแบบ
กับการเออ ไม่ออกไปเล่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่เลยแบบ แล้วเราก็ไม่ได้เล่นอีกเลยหลังจากนั้นแต่ว่าก็ครับปีหน้ามีดูบรร
อืม
ดูมันสาดอ่
ศาสตร์อ่า
อ่าใช่เราจะได้
อ่า
ะ
เล่นเพราะว่ามี
เราได้เล่น
ได
รู้ภาษาเออ
แน่นอ้นเออ
แต่ก็
แล้วเราพอเราเห็นคลิปที่เขาออกมากันแล้วยังไงบ้างเรารู้สึกอยากเรียกพี่ป๋อกลับมาเลยไหม
ก็
เพราะมันสนุกสนุกกันเขาสนุกกัน
ก็ มีบ้างอะมีบ้างมีแบบนิดนึงแต่ว่ารู้ไงว่าเขาอยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่ค่อยแบบเล่นน้ำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ่า
ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งพี่ป๋อเป็นคนที่แบบ แพ้น้ำเป็นคนแบบถ้าแบบเป็นน้ำแบบ
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
เออใช่เป็นฝุ่นเป็นน้ำอะไรเขาก็จะแบบผดขึ้นอะไรอย่างงี้ ใช่แต่ว่าคลิปสงกรานต์ที่ออกมานี่ก็ อืม อันนี้ไม่เอ่ยชื่อดีกว่าแต่ว่าคือ
เออ
บ้านเรามาในวันนี้เรามาใส่ตัวย่อเราก็ต้อง
อ๋อสายตัวย่อสาย
โอ้โหย
ตัวย่อ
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 คือเอาคนใกล้ตัวก่อนเลยตอนนี้คือ
อ่าฮะ ทม
ทมก
ทมก
คือ
<laughs> อืมก็เว้ย ไปดูเอาเองดีกว่า
คือมันก็
มัน
คือวันนั้นมันเต็มโซเชียลอยู่แล้วทุกคนน่าจะเห็นอยู่คือ
ใช่
เอาจริงก็แอบฮอปนะแอบฮอป
อ่าแอบพร้อมอยู่
อืม ใช่
อันนี้คือที่สุดของรุ่นเรา
ใช่แต่คือมีอีกหนึ่งคู่จิ้นหนึ่ง
อืม
อีก
อีกหนึ่ง partner กันคือพี่อซอ ตอนแรกก็ไม่คิดเหมือนกันว่า พี่ซอจะออกไปเล่นกับพี่ออ
อืม
เออ เพราะวันแรกเขาไม่ได้ไปด้วยกันใช่แล้วพอแบบเขาไปด้วยกันตอนที่พี่อู๋โพสต์รูปเดี๋ยวอุ๊ย
ซอกับออ
ไปเล่นด้วยกันด้วยเหรออะไรแบบนี้เออมันก็มีบ้าง
อ่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นดูภาษาปีหน้าเจอกันแน่นอน
ครับเดินภาษาปีหน้าครับ
ได้ครับ
อ่าฮะ
ครับผมก็ฝากด้วยนะฮะ
ครับฝากด้วยครับดูมันศาสตร์ปีหน้าจะได้เห็น
อ่า
ปอกับตี๋ตี๋เล่นน้ำด้วยกันแล้ว
อ่าพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ
ได้เลย
ตีอาจจะขายไข่เจียว
อุ้ย
เออหรือเปล่าก็ต้องรอดู
เดี๋ยว อุ้ยมันมีอย่างนั้นด้วยเหรอมันมีแบบ
ไม่รู้เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อ
มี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 แต่
อ๋อเหรอครับ
แต่มันน่าจะมีแต่มันน่าจะมีใช่ก็
พี่อชจะให้ขายหรือเปล่า
อ๋อ
ต้องรอดูว่าพี่อชจะให้ขายหรือเปล่าครับ
อ่าเดี๋ยวเราดูปีหน้าว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช่ครับใช่
ได้ครับ
สรุปว่าคือพอเราโทรเขาโทรมาหาเราแล้วเราก็คือ อ้อนเลยใช่ป่ะงองแงงเลยใช่ป่ะ
งงก่อนงง
ก็งงก่อนตอนแรกงงก่อนง
แบบฮะ
งก่อนแล้วแบบฮะโทรมาทำไม
โทรมาโทรมาทำไม
<laughs> เพราะเขาแบบโทรมาแล้วเขาหัวเราะก่อนอ่ะก็เลยเราก็เลยงงว่าโทรมาทำไม
แต่จริงๆเรารู้ใช่ไหมว่าพี่ป๋ออาจจะใช่ไหมป๋ออยู่ๆคือโทรมาหาน้องเพราะว่าอะไรกลัวน้องเหงา
เออใช่
อ๋อโทรแบบทักทายปีใหม่ด้วยปีใหม่ไทย
แต่คือเขาโทรมาในจังหวะที่เราแบบ กำลังว่างพอดีอ่ะ
หรือว่าคิดถึง
เออ
พี่ป๋อคิดถึงหรือเปล่า อ่าพี่ป๋อพูดความจริงมาเร็ว
<laughs> เออ
ก็ <coughs> ไม่เจอกันนานนะก็เออ
ๆกี่ชั่วโมง
<laughs> อุ้ยตอนนั้นเราทำอะไร
เออนั่นดิ เฮ้ยตอนนั้นเราก็ช่วงนั้นไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่า เออเป็นหลังแฟนมีตด้วย
อ๋อไม่ ใช่
อ่าเป็นช่วงที่ไปพัก
หลังแฟนมีตแล้วก็ มีวันหยุด ใช่ครับ
ใช่ช่วงพักช่วงพัก
อะไรเงี้ยแต่เขาอยู่กับครอบครัวเขายังคิดถึงเลยนะ
เออ
รีบโทรมาเลยนะ
อืม
ครับก็เนี่ยไงก็พอเขาโทรมาก็อีก2 วันก็เจอกันแล้วอีกวันหนึ่งเอง
ใช่ใช่ ไม่อีกวันอีกสองวันอีกสองวันก็เจอกันแล้ว
เอออีกสองวันอีกสองวันก็เจอแล้ว
ใช่
ครับ
เอออ่ะเดี๋ยวจะมีเราแฟนๆจะได้เจอเราในอะไรอีกบ้างคะ ก่อนที่จะไปด้วย
ก็ ก่อนที่จะไปด้วง
ก่อนที่จะไปดู
หมายถึงงานใหญ่ๆเหรอครับหรือว่า
ใช่
อืม
คิดว่าพวกเราน่าจะช่วงนี้พี่เห็นเราออกอีเวนต์กันแบบบ่อยมากเนอะเออ
อ๋อช่วงนี้ก็ช่วงนี้มีเรื่อยๆครับ
ฝากให้แฟนๆติดตามพวกเรากันหน่อย
ช่วงนี้ก็มีครับมีอีเวนต์ก็
มี มีอีเวนต์เรื่อย
คนไหนพี่ๆหมามีคนไหนที่ว่างนะครับก็ไปหาพวกเราได้เลยไปแวะเติมกำลังใจแล้วก็มาให้กำลังใจพวกเราได้เลยนะครับ
ๆใช่ครับ ใช่ครับรอเจอทุกคนอยู่นะครับ
ตาม อีเวนต์ต่างๆใช่แล้วก็อ๋อแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่กวางโจว
อืม อ๋อใช
ใช่
มี fansign
่ มี fansign
แล้วมีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์อะไรที่แบบแอบ spoil ได้บ้างไหม
อุ้ย ไม่
ไม่น่ามีนะไม่มีไม่มีไม่มี
มีอะไรเลยครับตอนนี้
เออไม่มีเรื่องเล่า
ไม่มี plan อะไรเลย
รอลุ้นแต่รอลุ้นเอา
เดี๋ยวรอลุ้นเอาเดี๋ยวรอลุ้นเอาแต่ว่ามันไม่น่ามีอะไรนะ
อ่าใช่ครับ เออเราก็ไม่เห็นรู้เลยว่าเพราะเออ <laughs> ทำไมเตี๋ย
พี่บอ ไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
ปิ้งปักปักปิ้ว
จนกว่าจะด้วง
ไม่มี
ก็คือแบบก็คือออกอีเวนต์เรื่อยๆครับแล้วก็ไม่มีอะไรแล้ว
ไม่มีอะไรเลย
ใช่
ใช่
ครับ
ไม่มีเลยไม่มีแน่นอน
ไม่มีครับ
ครับก็นั่นแหละทุกคนก็พี่เหมือนกันเหมือนพูดแบบเมื่อกี้เลยคือพี่ๆแบบนี้ก็ รอไปเจอพวกเราได้ที่ตามอีเวนต์หรือว่าถ้าใครไปจีนก็
แต่ช่วงนี้พวกเราก็แบบซ้อมเต้นซ้อมร้องเพลงกันอยู่เนาะ
อ๋อก็มี
อ๋อเวิร์กช็อปครับช่วงนี้เวิร์กช็อปช่วงนี้เวิร์กช็อปเลย
เวิร์กช็อป มีเวิร์กช็อปแสดงครับใช่แต่ส่วนเรียนร้องเพลงเรียนเต้นอะไรเงี้ย
เราเรียนกับประจำอยู่แล้วใช่ใช่
เราเรียนอยู่แล้วใช่ครับ
<laughs> โอเคโอเค
ครับผมอ๋อแล้วก็สุดท้ายนะครับฝากผลงานฝาก Pilot ด้วยกับเธอแล้วก็
ไทรอดด้วยของเธอ
โอ้ยแต่ว่าฝากกี่หมื่นฟ้าด้วย
ใช่ครับเพิ่งจบไปเลย
ฝากเวอร์ชัน uncut ด้วยนะครับใน iQIYI แล้วก็ฝากเวอร์ชัน rerun ใน YouTube ครับผมแล้วก็
ครับภาคพิเศษด้วย
ฝากภาคพิเศษด้วยใน iQIYI เหมือนกันครับ
อ่าโอเคเพราะเดี๋ยวเราต้องไปซ้อมเต้นกับซ้อมร้องเพลงต่อ
ไปเวิร์กช็อปครับเวิร์กช็อปเวิร์กช็อปแสดงต่อ่
เวิร์กช็อปเดี๋ยวไปเวิร์กช็อปต่อใช
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
ขอบคุณครับ